แป้งที่น่าจะตรงกับผิวไอตามากที่สุดก็คือเบอร์สองเป็นอันที่เหลือแค่นี้แล้วนะ <laughs> แต่ตารู้สึกว่าเบอร์สองมันแอบติดชมพูนิดนึง แต่ก็น่าจะ work ได้ไม่ไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะ พับเนี่ยไม่ต้องชุบเพิ่มแล้ว เอาพับนี้ทาได้เลย <laughs> หรือถ้าแป้งในตลับไม่พอยังไงเดี๋ยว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 ดิฉันเดี๋ยวดิฉันแตะจากจากในกล่องเอา ดีนะกลัวมากคือทุกครั้งเวลาเรารีวิวอะไรเราก็ภาวนาให้แบบของมันใช้ดีอยู่แล้วเราซื้อมานะ ถึงแม้ว่าของเราจะได้มาฟรีหรืออะไรอะแต่อันนี้เราซื้อมาเราก็ไม่อยากจะเสียเงินฟรีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบว่าผิวที่ปกปิดประมาณนึงแต่ว่า finish เนี่ยมันจะต้องดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่ทึบจนเกินไปเงี้ยแต่อันเนี้ยพอทาปุ๊บอะมันเป็น matte ไปทางหน้าแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมากนักเนาะแต่ว่าใดๆเนี่ยก็เข้าใจว่าเขาอาจจะเน้นเหมือน
ไอ้น้องมีคนโทรมาหารัวๆเลยเมื่อวานบอกว่าอายตารีวิวแป้ง ด่าก่อนแล้วค่อยชมไปธรรมดาเขาต้องด่าก่อนว่าเขาถ้าเขาชมหมดเลยเขาจะดูปลอมไง เข้าใจป่ะ ใช่ป่ะเฮ้ยถ้าดมชมเลยแล้วจะดูจ้างไงต้องด่าก่อนแต่ว่ามึงก็โง่เนอะมึงก็เป็น beauty blogger มาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรมาสิบสิบปีแล้วก็ไม่ดังสักที
ที่เขาบอกว่าเป็น beauty blogger มาตั้งนานก็ยังไม่ดัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูก <laughs> แต่เป็น beauty blogger มาน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ คือรวมๆอ่ะคน follow แค่ประมาณล้านกว่าๆถ้าหารกัน เจ็ดแปด ปี คนก็ติดตามเพิ่มมากขึ้นแค่ปีละแสนกว่าๆถูกไหมคะ มันก็ไม่ดังจริงๆ มันเกี่ยวตรงไหนว่าดังหรือไม่ดังอ่ะ ถ้าไอตามไม่ไม่ดังไอตามไม่มีสิทธิ์รีวิวของเหรอ <laughs> เออแต่แต่ตามไม่ได้โกรธที่ว่าดังหรือไม่ดัง เพราะว่าเราอะเรารู้ตัวดีว่าเรามีคนติดตามแค่เท่านี้ เราไม่ได้เป็นคนดังอยู่แล้วเราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่แค่งงว่าอ้าวก็ไม่ดังอ่ะ ก็ขอโทษด้วยที่หนูไม่ดังอ่ะ ขอโทษด้วยที่หนูไม่ดัง
คืออย่างนี้ มึงเอาแป้งมึงเอาพับอะกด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 มันก็หรอกอะอุ้ยหนาลูกกูโซเฟียหกขวบมึงทำเป็นเลยเอาแปรงเนี่ยแปรงแล้วก็ปัดเอาอยากได้หนาก็เอา เอาพับกดแต่ถ้าอยากได้บางก็เอาแปรงปัดก็แค่นั้นเอง เรื่องมันมีแค่นั้นเองแป้งกูของดีๆต้องได้ด่าสักนิดนึงจะได้มีคนดูเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากไปบอกกันนะคะถึงถึงคุณคุณที่มีความรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าทุกท่านหรือไม่มีความรู้ก็ดี ให้เพื่อนนะคะใช้แป้งอย่างเงี้ยนะคะใช้แปรงปัด แล้วก็ปัดที่หน้า อยากได้บางถ้าเข้มก็เอาใช้พับ อยากได้เข้มกว่านั้นอีกเอาพับชุบน้ำแล้วก็ซับแล้วก็กดแค่นั้นเองกดแล้วคิดถึงผัวเก่าจะเข้มมากเท่านั้นเลยจบใครๆก็รู้ลูกกูฟาเดลนี่เก้าขวบยังรู้เลยเด็กผู้ชาย จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนะคะ
ไม่รู้ว่าต้องใช้แปรงอันนี้คือไม่ใช่ไอตาทราบแต่ที่เนี้ยมันเป็นคนละบริบทคือถ้าไอตาหยิบแปรงเออหยิบแป้งมาใช้ในชีวิตประจำวันของไอตาไอตาก็ใช้แปรงเหมือนกันค่ะเพราะว่าไอตาเนี่ยใช้ร่วมกับอ่ารองพื้นด้วยใช้ร่วมกับแป้งฝุ่นด้วยไอตาก็ใช้แป้งเหมือนกันค่ะไอตามองว่าไอตาอยากเป็นตัวแทนของเป็นคนที่ซื้อแป้งมาคนที่ซื้อแป้งมาเหมือนแบบเราดีใจอะซื้อแป้งมาตลับนึงเราก็อยากจะเอามาทาหน้าถูกไหมเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาจากในตลับนั่นแหละซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอย่างแปรงที่มันแยกออกไปอ่ะคนอื่นอ่ะเขาจะมีมากมีน้อยบางคนมีบางคนไม่มีอ่ะคนมีก็ก็ได้ใช้แปรงถูกไหมคนไม่มีก็ใช้พับไปไอตาแค่รู้สึกว่าไอตาอยากจะรีวิวตามภาษาแบบว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ลองใช้ตามนั้นซึ่งไอตารับรู้นะคะว่าการใช้แปรงมันจะบางเบากว่าการใช้พับอยู่แล้ว ไอตาไม่ได้ไม่รู้ว่ามันใช้แปรงได้ไอตาก็พอเป็นคนแต่งหน้าเป็นประมาณนึงโอ้โหอันนี้ไอตาก็อาจจะไม่ได้พูดไปในวิดีโอรีวิวอย่างชัดเจนว่าเออถ้าเกิดใครต้องการความปกปิดให้มันน้อยลงให้ดูเป็นธรรมชาติลงก็ใช้แปรงนะคะไอตาก็ยอมรับว่าตรงนี้ไอตาไม่ได้พูดให้ชัดเจนไอตาก็ไม่นึกเนาะว่ามันจะต้องต้องพูดก็แต่ก็ดีใจนะที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เขารู้จักเราเว้ย
อืม คืออย่างนี้ มันก็มีเราเป็นแบบ เราเป็นแบบ ทำงานทั้งวันเนาะเราทำหลายหน้ามากเราไม่ว่างเลยเราทำจนเราไม่ได้นอนอะ่ะ ไม่มีเวลาดู อินฟูทุกคนหรอกแต่ปรากฏว่าเออเพื่อนเพื่อนของเราไง เพื่อนของเราได้ทักข้อความเรามาแบบทักแบบทักไลน์มา ไอตาลงรีวิวแล้วแม่ไหนวะ แต่ก็แบบเหมือนนางก็อยากทำคอนเทนต์สไตล์นางก็เหมือนด่าแล้วค่อยอวยจริงๆแล้วมันก็ทำให้ดูไม่หนักหน้าได้เอามานี่ เพื่อนส่งมาส่งไลน์มา แล้วกูก็ตอบไปว่า เออ กูตอบไปเนี้ยเออ ปึ๊บ กูมาพูดในไลฟ์ เฮียไม่ได้ดู YouTube อ่ะ เพิ่งดู เมื่อกี้ เออ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนส่งอะไรมาให้ดูก่อน feel แบบ เพื่อนแบบส่งไลน์มา แล้วก็แบบ มึงมึงมันว่ามึงอะไรเงี้ยกูก็ไหน จัดการไป มันเกินร้อยสามร้อยคนเก่ง ไปว่าเขาแสลงเลย โดเรมอนย้อนเวลาเดี๋ยวได้ไหม ไม่จะพูดอะไร เนาะ เอ่มขอเป็นแอลกอฮอล์มาฆ่าเชื้อกูหน่อยสกปรกมากเลยตอนเนี้ย